นวัตกรรมไบโอซีรั่ม งานวิจัยใหม่ล่าสุดจากจุฬา จากการค้นคว้าถึง สี่สิบ ปี ให้ได้เมือกหอยทากบริสุทธิ์ โมเลกุลเล็กที่เป็นลิขสิทธิ์พิเศษ ผสานเข้ากับ Rose Water Organic จนกลายเป็นอโรเมนทิน สิทธิบัตรหนึ่งเดียวในโลกที่มีกลิ่นหอมธรรมชาติ เร่งบำรุงฟื้นฟูจัดการริ้วรอยแห่งวัย ช่วยเติมความชุ่มชื้นชะลอวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่สุดด้วยวัตถุดิบหนึ่งเดียวที่เป็นนวัตกรรมลิขสิทธิ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ค้นคว้าวิจัยสายพันธุ์หอยทากไทย ให้ได้สารบำรุงจากเมือกหอยทากที่ดีที่สุด สิบ สายพันธุ์ คัดเฉพาะเมือกบริเวณคอ จึงได้ไฮยาลูรอน และเปปไทด์โมเลกุลเล็ก ไม่ยืด ไม่เหนียวเหนอะหนะ พร้อมสารฟื้นฟูบำรุงผิวตามธรรมชาติเข้มข้นอีกกว่าร้อยชนิด ราคาพิเศษวันนี้ จากราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดพิเศษทันที หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะผู้ชมรู้ทันชาแนลเท่านั้น เพียงขวดเดียวบำรุงผิวสวยจบ สนับสนุนงานวิจัยไทย ผลิตภัณฑ์ของคนไทย รีบกดสั่งซื้อเลยนะคะ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID มิสเตอร์ดี โด่ง line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
เอาอะไรฮะก็ต้องโฆษณากันก่อนนะตามสูตรถูกป่ะเออนะฮะอ่ะ ก็ดูฮะเนี่ยมีท่านผู้ชมเขียนมาใต้คลิปอีกแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ คุณณัฐวัฒน์สรรเสริญขออภัยด้วยนะที่บังเอิญหลุดชื่อออกมาแล้ว นะฮะสวัสดีคุณโด่งครับดูย้อนหลังค่ะสบู่ใช้ดีมากยาสระผมก็ยอดเยี่ยมดีจริงๆซื้อกับป้าเล็กเออ ป้าเล็กนี่ลูกค้าแกเยอะนะแกบริการดี เออแกถึงพริกถึงขิง <laughs> ลองหาเบอร์ป้าเล็กดูฮะบริการแกดีแล้วแกส่งทางไปรษณีย์ด้วยนะฮะลองดูว่าแกมีของถงของแถมมีโปรโมชั่นอะไรเล็กๆน้อยๆตลอดเวลา อ่ะลูกค้าก็ติดใจที่จะซื้อกับป้าเล็กเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าซื้อเป็นประจำค่ะ แล้วก็บอกว่ารักพ่อใหญ่ทักษิณรักนายกอิงรักเพื่อไทยรักนายกที่มาจากเพื่อไทยทุกท่านนั่นนะครับมันก็มีเหตุผลที่คนประเทศนี้รักเพื่อไทยกันนะฮะ ก็ท่านดูดิ ก็ดูย้อนกลับไป ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีพรรคการเมืองไหนบ้างนะมันมีนายกคนไหนบ้าง ที่นะมาทำให้เกิดประเทศนี่มันเจริญคืบคืบหน้าขึ้นมา นอกนั้นนะฮะ เอาอย่างดีอย่างในชวนเนี่ยที่โม้ทุกวันนะไอ้ผมไม่คอร์รัปชันผมไม่โกงไม่อะไรโม้ทุกวัน นะแต่ขอโทษนะไม่รู้จะนั่งเป็นนายกทำตะวักตะบวยอะไรเพราะว่ามันสี่ปีเนี่ยนะฮะ ถึงความชั่วไม่มีแต่ความดีมันก็ไม่ปรากฏอ่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นะนะความชั่วไม่มีก็ไม่โกงไม่โกงแต่เนี่ยมันไม่ใช่นายกเนี่ยจะพูดไว้แค่ว่าไม่โกงอย่างเดียวก็พอกันเหรอ แล้วถามจริงๆโกงไม่โกงชวนไม่โกงหรอกแต่บรรดาลูกพรรคโกงชวนชวนอ่ะตั้งแต่สบกขีดสี่ศูนย์หนึ่งลงพักล้างอะไรนั่นน่ะ คือบ้านนี้เมืองนี้เขาก็เห็นแล้วว่ามึงโกงกันอ่ะ นั่นแหละแต่มึงรอดนะมึงรอดแค่นั้นเอง โกงกันสารพัดนี่นะในพรรคประชาธิปัตย์นี่สารพัดสารเพ ฟิลิปมอริสโกงภาษีนะฮะถุงมือยางนายจุลินทร์ล่าสุดเนี่ยนะครับแต่ชวนไม่โกงหรอกครับชวนไม่โกงแต่นะคนเราเนี่ยถ้านั่งอยู่นะลูกน้องโกงแล้วมึงไม่ว่าอะไรนี่ อันเนี้ย <laughs> ก็เหมือนกับร่วมกับเขาโกงอ่ะสมรู้ร่วมคิดรู้เห็นเป็นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมาครับที่ผ่านมาที่พูดได้ฟังเนี่ย ผมก็นึกไม่ออกมีนายกคนไหนทำอะไรให้ประเทศชาติมันโดดเด่นอย่างเช่นตระกูลชินวัตรบ้างอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าเป็นนายแบกอีก ก็มันเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยท่านมาไม่ต้องแปลกใจหรอกที่เขารักพรรคเพื่อไทยและจริงๆแล้วประเด็นคือเขาเขารักชินวัตรอ่ะ เออผมเคยเล่าใช่ไหมตอนผมไปชุมนุมอ่ะ นะไปหน้าเวทีปีห้าสองจำได้วันนั้นรู้สึกจะขึ้นเวทีครั้งที่สองมั้งแต่แต่ไปร่วมน่ะหลายครั้ง นี่ไปร่วมมีอยู่ครั้งหนึ่งครับก็เจอคุณยายแก่มากหลังค่อมเงี้ย คือแก่เลยอ่ะแกเหมือนจะเดินไม่ไหวอ่ะ ผมก็โอ้ยคุณยาย โอ้ยทำไมมาทำไมนี่มาจากไหนเนี่ยโอ้มาจากนู่นน่ะสุรินทร์อะไรนู่นน่ะ ไกลโอ้คุณยายทำมาทำไมเนี่ย <laughs> ลูกหลานก็มาก็ได้ยายพูดบอกเนี่ยต้องมานี่นี่ไอ้หลานเอ้ยนี่ตายายเนี่ยนะ มองไม่เห็นเป็นเป็นต้อ คิดดูดิคนคนคนไทยอ่ะเมื่อก่อนเนี่ย เป็นต้อไม่มีเงินผ่าหรอกครับท่านผู้ฟัง ก็ตาก็ฟางอยู่อย่างนั้นนะ จนเสียชีวิตไปตั้งหลายคนแล้ว พอมีสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยครับเขาชี้ให้ดูตาตรงนี้ครับยายไม่มาไม่ได้แล้วต้องมาเนี่ยเห็นไหม มาด้วยหัวใจอะนะฮะแล้วก็คนเสื้อแดงนี่ นะถูกปั้นภาพจากคนภายนอกให้มองเข้ามาว่าเอ้ยเราเนี่ยเป็นนะมาเป็นขี้ข้าทักษิณทักษิณจ้างเรามา แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น นะครับแล้วก็ภาพพจน์ของเสื้อแดงก็กลายเป็นอย่างนี้ไปว่าเฮ้ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองให้กับพรรคเพื่อไทยมองเราในแง่ร้ายแต่ความเป็นจริง ที่พวกเรามาเนี่ยผมเคยพูดให้ฟังแล้วประเด็นหลักๆเลยอ่ะผมถามท่านผู้ฟังจริงไม่จริง นะมันอาจจะมีประเด็นอื่นนะที่ว่ากันมามาเพราะอะไรก็แล้วแต่ประเด็นหลักเนี่ย ก็คือเนี่ยครับเราเลือกนายกของเรามา ถูกไหมแล้วมึงก็รัฐประหาร เสร็จแล้วมึงก็มาใช้ตุลาการพิวัตรเสร็จแล้วมึงก็นะฮะตั้งรัฐบาลกันในค่ายทหาร เนี่ยลักษณะแบบเนี้ย นะครับมันหลายหลายหลายรอบอ่ะกว่าจะถึงปีห้าสอง หลายรอบ นะครับเลือกตั้งสองสามหนมึงก็ไม่ให้กู นี่คือประเด็น ที่เรามาไม่ใช่มาเพื่อทักษิณนะเอาจริงๆมาเนี่ยมาเพราะว่าเรามาทวงสิทธิ์ของเราเราเลือกแล้วมันได้ของดีแล้วมันถูกแล้วมันทำงานได้ดีชีวิตเราดีขึ้นและไอ้พวกหาพวกเวรพวกนี้ทำไมอ่ะมึงเป็นใครอ่ะมันน่าโมโหมาผมเนี่ยโมโหเรื่องนี้ นะครับมึงเป็นใครไม่ชอบคนแบบนี้ไอ้พวกแบบมาเฟียนักเลงใหญ่นะฮะเอาเรียกว่าอำนาจบาดใหญ่มาฟาดกันบอกว่าเฮ้ย เอาอย่างกู เฮ้ยไม่ใช่ไง <laughs> มึงมึงกับกูต้องคุยกันหน่อยไงเนี่ยผมเป็นคนอย่างนี้นะหมั่นไส้มาตั้งแต่ไอ้ลิมพูดตามหน้าจอแล้วสมัยนั้นแหละโกหกพกลมเรานั่งดูหน้าจอนี่นะ เราคันปากอะ <laughs> แต่ตอนนั้นมันไม่มีโอกาสว่าจะพูดยังไงจนกระทั่งมีรายการสามเกลอใช่ไหมเออนั่นแหละครับประชาชนก็ได้เออนี่มันต้องมีคนพูดอย่างนี้บ้างเสร็จแล้วก็รวมกันเป็นเสื้อแดงไง แต่ก็อาจจะมีเสื้อแดงอะไรมาก่อนหน้านั้นแต่ประเด็นที่เสื้อแดงเกิดขึ้นจริงๆเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยก็ต้องบอกยอมรับว่ามันเกิดขึ้นเพราะนายวีระมุสิกพงศ์จริงๆนะ นะครับเออก็ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มต้นเป็นคนเสื้อแดงแล้วสู้กันมาแบบนี้ นี่บอกให้ฟังอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งนี่จะไปใหญ่นะ นะครับเรียกว่ารวมมิตรรวมมิตรทุนผูกขาด <laughs> เพราะฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งนี่จะเจอหนักเลยผมเป็นห่วงจริงๆนะนะเป็นห่วงจริงๆว่าหลายเรื่องมากตอนนี้พรบกาสิโนเนี่ยเห็นไหม ผมบอกแล้วผมพูดไปแล้วใช่ไหมจำได้ปะ นะผมบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมี <laughs> จะต้องมีนะนะพูดไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วบอกจะต้องมีเดี๋ยวล่าชื่อไม่เอากาสิโนอ่ะแล้วนี่ ไอ้นี่แสบจริงๆนะในโรมเนี่ยนะ หวังผลเสียมากกว่าผลดี รับมือจีนเทาฟอกเงินแบบไหนนี่บอกว่าพรบกาสิโนเนี่ยจะมีผลเสียมากกว่าผลดีในขณะที่ตอนที่พรรคตัวเองหาเสียงอยู่ทางขวา นะอยู่ทางขวา กาสิโนถูกกฎหมายรัฐกำกับดูแลนี่คือหาเสียง แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายค้านปั๊บอะไรก็แล้วแต่นะครับที่พรรคเพื่อไทยทำนี่กูต้องค้านเอาไว้โดยเฉพาะในโรมไอ้พวกไอ้นี่เขาเรียกสลิ่มไปแล้วไอ้นี่มันเมื่อก่อนเป็นสลิ่มด้วย ตรงๆมันไม่ชอบทักษิณ นะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเป็นนักศึกษาแล้วก็ออกมาประท้วงรัฐประหารนะเนี่ยเสื้อแดงจะไปร่วมบอกอย่ามา <laughs> นะครับมันไม่อยากให้มีสีแดงว่างี้นะ เออนะเนี่ยในโรมนี่แหละในโรมนี่แหละผมถึงได้รู้ว่าอ๋อไอ้นี่มันเหลืองเก่า นะครับอ่ะก็เล่าให้ฟังแบบนี้ ทีนี้ตอนนี้ก็มาค้านคาสิโนกันอย่างนี้อ่ะผมเล่าให้ฟัง คาสิโนของในโรมเนี่ยนะ หนักกว่าของเพื่อไทยอีกเพราะเพื่อไทยจริงๆมันไม่ใช่พรบคาสิโนนะ มันเป็นพรบ Entertainment Complex เคยเล่าให้ฟังแล้วคาสิโนมันมีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ที่เหลืออีกเก้าสิบเนี่ยจะต้องเป็นโรงโรงโรงแรมอะไรเงี้ย เป็นเงื่อนไขที่นักลงทุนจะต้องมาทำนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาเปิดคาสิโนมันก็มากันใหญ่ดิทีนี้เพราะคาสิโนมันรายได้ดีไง ถูกไหมฮะใครก็อยากได้อ่า ก็จะมากันแหละทั่วโลกใครจะมาลงก็มาแต่เราบอกว่าเฮ้ยไม่เอาเราไม่ได้เอาคาสิโนแบบนั้นไม่ใช่เปิดบ่อนอย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาเปิดบ่อนอย่างในโรมเนี่ยไม่เอา ไม่เอาอย่างนั้นครับ เราอยากให้มาแล้วมันเป็นลาสเวกัสนึกออกไหม เออเคยเคยไปลาสเวกัสไหมมันจะไม่ใช่ว่ามีบ่อนอย่างเดียวนะมันมีโอ้โหเป็นเรียกว่าครอบครัวมากันเลยมีโชว์มีอะไรต่างๆเนี่ยมีโรงแรมมีสวนสนุกมีอะไร นะบันเทิงเริงใจกันเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าจะดึงนักท่องเที่ยวได้มามากกว่านักพนันเฉยๆไม่ใช่ว่าดึงแต่นักพนันมาอย่างเดียวเหมือนเนี่ยของในโรมเนี่ยพรบคาสิโนเขาเนี่ยคือเปิดคาสิโนอย่างเดียวเลยตั้งหน้าตั้งตาเปิดอย่างเดียวเลยแล้วยังมีหน้ามาบอกว่าเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเขาทำคาสิโนเนี่ยนะอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นของมึงอ่ะ บ่อนล้วนๆเลยของมึงอ่ะ <laughs> นะก็มีหน้ามาพูดกันอีกนะเนี่ยนะผมก็บอกแล้วเดี๋ยวจะต้องมีและมีคนตั้งข้อสงสัยนะ ผมพูดไว้แล้วนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเสียผลประโยชน์ทั้งๆที่เรามองกันตรงๆไปตรงมาเนี่ยพรบคาสิโนมันมีอะไรเสียหายบ้าง นะครับเนี่ยฮะแล้วก็ควรจะทำตั้งนานแล้ว เมื่อก่อนนี่นะตอนข้างๆบ้านเรายังไม่มีหรอก พอจะทำ โอ้ยบางเราเมืองพุทธต่อต้านต่อต้านเนี่ยผมเคยไปโต้วาทีด้วยเป็นดาราไปโต้วาทีกับอีกฝั่งนึงอีกฝั่งหนึ่งเขา อ่าไม่เอาคาสิโนไอ้ผมเนี่ยเอา <laughs> ก็เคยโต้กันนะเคยโต้ในรายการทีวีก็สนุกสนุกกันแบบนั้นแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทำเพราะเนี่ยพวกเนี้ยมาค้านจำลองสีมงสีเมืองพวกเนี้ยจะค้านโอ้ประเทศนี้เป็นเมืองพุทธแต่สุดท้ายแล้วนี่คือการเอื้อประโยชน์ ให้กับไอ้พวกเปิดคาสิโนเถื่อน อ่าค้าประเวณีเถื่อนอาบอบนวดทั้งหลายนะฮะก็คือมีกฎหมายเรื่องค้าประเวณีก็ห้ามค้าประเวณีเนี่ยสุดท้ายก็เปิดโอกาสให้คนเหล่านี้ทำมาหาแดกกันเงินนอกระบบ ผมบอกแล้วว่าไอ้คนที่เดือดร้อนกับเรื่องนี้มันจะมีก็คือไอ้ทุนเทาทั้งหลายเนี่ยเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าไอ้พวกที่มาต่อต้านอยู่วันนี้ นะครับทั้งทั้งที่คาสิโนเนี่ยเราก็เห็นแล้วมันพิสูจน์แล้วอ่ะ นะครับกระทั่งประเทศที่แบบเมื่อก่อนนี่ด้อยกับเราเนี่ยอย่างกัมพูชาลาวเนี่ยกลายเป็นรายได้เข้าประเทศเขาสำคัญทีเดียวนะ เออเขาเปิดแล้วเวียดนามนะฮะเปิดรอบเลยสิงคโปร์มาเลมาเลนี่ประเทศมุสลิมแท้ๆ เขายังต้องเปิด แล้วคาสิโนเนี่ยนะครับผมเคยเล่าให้ฟังนะมันเป็นระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขนาดเล็ก มันจะปั่นเหมือนกับเป็นเครื่องปั่นเศรษฐกิจที่เร็วที่สุดเล็กที่สุดและเร็วที่สุด นะฮะวัฏจักรเศรษฐกิจตัวเนี้ยที่เราไม่มี ถ้าเรามีมันจะเป็นอาวุธลับเลย ผมเล่าว่ารัสเซียเคยเคยแก้ปัญหาเงินฝืดของประเทศเขาด้วยการเปิดคาสิโนสองแห่ง อ่าผมเคยอ่านข่าวตรงนี้แล้วก็เลยได้แล้วรู้ว่าอ๋อเงินคาสิโนมันหมุนเร็ว แล้วเสร็จแล้วการที่นะถ้าเราเปิดบ่อนอย่างเดียวนึกออกไหม มันก็จะหมุนแต่วงการพนันไง แต่ที่เราไปเปิดโรงแรมเปิดอะไรเปิดร้านอาหารเปิดอะไรเงี้ยนึกออกไหม มันก็จะหมุนจากวงการพนันเนี่ยนะไปสู่วงธุรกิจที่มันใสสะอาดบริสุทธิ์อาชีพบริสุทธิ์ทั้งหลายที่อยู่รอบๆก็จะได้ผลพวงเนี่ยเนี่ยวิธีคิดของเพื่อไทยไม่ใช่คิดแต่ว่าจะแก้ปัญหาการพนันอย่างเดียวปประเด็นสำคัญคือเศรษฐกิจวงเล็กที่หมุนเร็วที่สุดนี่คือกาสิโนท่านผู้ฟัง เนี่ยฮะแล้วเราก็เอาไปหมุนข้างนอกให้เข้ากระเป๋าไอ้พวกเหี้ยพวกหาพวกเนี้ย สบายเฉิบกันมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วนั่งแดกกันสนุกสนานไอ้เหี้ยแล้วก็แม่งเกิดคอร์รัปชันเพราะมันเปิดไม่ได้ละครับถ้า นะเจ้าหน้าที่รัฐไม่เอาด้วยอ่ะถูกไหม อ่าทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงเจ้าหน้าที่เอาด้วยเอาก็เงินมันเยอะ พอเงินมันเยอะปุ๊บมันก็สามารถจะซื้ออะไรก็ได้ ใช่ไหมอ่าเจ้าหน้าที่ลงเจ้าหน้าที่มันอยากซื้อถึงขั้นไหนอ่ะ อย่าว่าแต่ตำรวจเลยนะผมเคยยกตัวอย่างอันคาโปนอ่ะ นะเรื่องขายเหล้าเขาอ่ะนะเพราะว่าคนเนี่ยอยากดื่มเหล้าไปออกกฎหมายขวางเอาไว้ก็กลายเป็น demand มันเยอะไง ถูกไหม demand มันเยอะนะฮะวงเงินมันก็สูง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุ้มค่าแห่งการลงทุนที่จะเสี่ยง อ่าทีนี้พอ demand มันหมุนเข้ากระเป๋าเนี่ยนะ demand มันเยอะคนต้องการกินเหล้าอ่ะแล้วคุณลูกค้าคุณเยอะคุณก็มีตังค์เยอะ พอตังค์เยอะปุ๊บทีนี้เอาเอายังไงดีครับก็สามารถซื้อได้ยันผู้พิพากษาจะบอกให้ฟัง นะ ซื้อไม่ได้ละครับอยู่ที่ว่าเงินมากพอหรือเปล่าบางคนซื้อไม่ได้บางคนก็ซื้อได้ อยู่ที่เงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปล่อยให้เงินหมุนอยู่นอกระบบเป็นแสนแสนล้านอย่างเงี้ยอันตรายทำไมมันเอามาทำหาเหวมันหนับหนุนพรรคการเมืองเหี้ยหาหนับหนุนม็อบ หนับหนุนไอ้พวกส้นตีนเนี่ยหาแดกกันเนี่ย แล้วก็ออกมานั่งประท้วงเอ้าวันเนี้ยใครก่อต่อต้านคาสิโนนี่ผมชี้หน้าเลย ว่ามึงเนี่ยมึงไม่ได้พูดความจริง มึงตอแหล นะมึงโกหกเพื่อใครเอางี้เลยนายทุนเนี่ยคาสิโนพวกเถื่อนบ่อนเถื่อนทั้งหลายมันหนุนหลังมึงอยู่ไหมเออพวกมึงส่วนใหญ่ก็เชื่อมกับม็อบที่มันล้มรัฐบาลเมื่อก่อนนี่แหละไอ้พวกเนี้ย นายทุนหวยเถื่อนมั่งอะไรมั่งเน่เน่พวกนี้ทั้งนั้นเลยอ้าวใครออกมาต้านคาสิโนผมชี้หน้าเลยว่าคนจันไร อ่าวันนั้นใครออกมาชี้เลยไอ้พวกเปรตคนจันไร ไอ้ตัวถ่วงประเทศไอ้พวกทุนสีเทาไอ้พวกระยำด่าแม่งไปเลยครับ เพราะมันไม่มีเหตุผลแล้วครับ นะครับเรื่องที่เขายังไม่ทำมึงรู้ได้ไงว่าจะทำเร็วทำชั่วแล้วจะขวางเขาไม่ให้ทำมึงให้เขาทำไปก่อนนะสิ่งที่มันจะต้องทำมันก็ต้องทำแล้วเดี๋ยวก็ไปแก้ข้างหน้าอะไรผิดอะไรถูกก็ว่าไป
บอกเหลือง
แต่นี่เขายังไม่ทำเลยโอ๊ยไม่ได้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 ขวางอย่างนี้
แค่อันเดียว
มันผิดปกตินะครับไม่ได้ขวางโดยธรรมชาติหรอกนะคือหวงผลประโยชน์พ่อมึงมากกว่านะครับไอ้พวกขวางคาสิโนเอาผมด่าไว้ล่วงหน้าและด่าไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว ปรากฏว่าโผล่หน้ามาเต็มเลย
ไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้
แล้วทั้งหมดผลิตภัณฑ์ของมิสเตอร์ดีตอนนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาจากพื้นฐาน base ของธรรมชาตินะครับ นะล้วนๆเลยท่านผู้ฟังครับก็เรียกว่าดีต่อสุขภาพดีต่อผิวพรรณแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงท่านผู้ฟังใช้แล้วจะรู้สึกว่าคุ้มค่าทีเดียวเชียวนะฮะ อ่ะผมจะยกตัวอย่างให้ท่านหนึ่งให้ให้ฟังสักท่านนะครับ อ่ะนะครับนี่นะนี่แฟนรายการรู้ทันนะครับแล้วก็เป็นแฟนๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีด้วยเขียนกันเข้ามาเล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่ว่าเป็นหน้าม้าแต่อย่างใด เล่าให้ฟังกันซื่อๆแบบนี้ครับบอกติดตามผมมาโดยตลอดนะครับชอบผลิตภัณฑ์มิสดีนะใช้ดีสมชื่อโดยเฉพาะครีมนวดนะแน่นะเป็นคนชอบทำสีผมมาก หลังทำผมนี่ผมจะสักๆใช่ครับผมมันจะเสียครับท่านผู้ฟังฮะ ทำผมสีผมใหม่ๆทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยนะใช้ใหม่ๆเนี่ยทำผมใหม่ๆเนี่ยผมมันจะเสียท่านผู้ฟังครับอ่าทีนี้นะก็บอกว่าพันกันด้วยนะครับแต่พอใช้ครีมนวดมิสดีแล้วเนี่ยผมมันนุ่มมากๆเลยมีน้ำหนักไม่ชี้ฟูสีผมสวยเป็นเงางามเป็นคนผมยาวมากๆนะครับมาสระผมบ่อยๆก็เลยอยากให้พี่โด่งทำแชมพูกับครีมนวดแบบ refill ค่ะจะได้ช่วยลดขยะด้วยนะครับขอบคุณมาก นะครับสำหรับถ้าท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์มิสดีแล้วยังนะกรุณาเขียน มาบอกเล่าเก้าสิบเป็นรีวิวส่งกันถึงกันแบบนี้เป็นกำลังใจให้กับทั้งผลิตภัณฑ์มิสดีและเป็นกำลังใจให้กับรายการรู้ทันด้วยนะครับขอบพระคุณมากทีเดียว
ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือทาง ไลน์ นะครับติดต่อได้ที่ line ID มิสดีโด่ง line ID มิสดีโด่งสอง line ID มิสดีโด่งสาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสดีขอบพระคุณมากครับ